หลายคนเองอาจจะมีหุ้นในพอร์ตกลางเล็กบ้างเอ่อครึ่งปีหลังหลังจากนี้เราจะเห็นโอกาสของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กกลับมาไหมฮะ
จริงๆ ผมมองว่าควรจะเป็นอย่างนั้นนะนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าดูจากมูลค่าการซื้อขายเนี่ยนะครับ ผมพูดตลอดว่า turnover ของหุ้นแต่ละปีเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆว่าขนาด
อืม
Market Cap ทั้งหลายเนี่ยมันหมุนรอบตัวเองอย่างน้อยเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วจุดที่เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยนะครับหมุนได้ volume มันต้องตกประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับ สังเกตได้ถ้า volume ต่ำกว่า ห้าหมื่น เนี่ยนะครับ Index ขยับไม่ได้นะครับ แล้วมันจะเกิด sector rotation สลับหุ้นเล่นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ซื้อไปปุ๊บขึ้น
ครับ
take profit สลับก็ไปตัวอื่น เพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยมันมีการกระจายตัวไม่พอนะครับแต่พอเห็น
อืม
volume แบบนี้เนี่ย ตั้งแต่โซนที่เกิน ห้าหมื่นต่อวันขึ้นมาเนี่ยตอนนี้บางวัน เจ็ดหมื่นเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับฉีดน้ำลงไปในดิน แล้วมันกระจายไปได้ลึกมากขึ้นได้ไกลมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มที่กลางๆเล็กๆเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะได้ benefit น่าจะได้ผลบวกจากตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วถามว่า
อืม
มันมีกลุ่มไหนนะครับจริงๆผมลืมพูดไปกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่ม property นะครับกลุ่มนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า
อืม
หลับไปนานนะครับถามว่า
ครับ
หลับแล้วมีเหตุในการหลับไหมมีนะครับเพราะ demand มันหดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับถ้ามองไปแล้วนะนะครับมันเริ่มเห็นสัญญาณในการพลิกกลับนะครับ earning quarter สองเนี่ยออกมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คาดนะนะครับมันโตแบบ Q on Q เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเราก็เห็นนะครับตัวที่เป็นแรงผลักเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้นะครับมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับที่มีการปรับตัวลดลงนะครับแล้วคิดว่ามีโอกาสลงต่อนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับ LTV นะครับเริ่มปลดเงื่อนไขออกไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคม
ครับ อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับผมมองว่าเป็น dividend yield นะครับเพราะกลุ่มนี้เนี่ยนะครับทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า dividend yield เนี่ยมันสูงนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีใครต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับส่วนใหญ่ หก ปลาย เจ็ด นะครับขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้แล้วก็มีการจ่ายระหว่างกาลด้วยนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น
อืม
sector ตัวอย่างที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วมันเห็นความถูกนะครับวันก่อนผมก็พูดที่นี่แหละนะครับผมบอกว่าปกติเราดูแค่ book value book value คือใช้ total asset เนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมเอาหนี้ล้างออกไปให้หมดนะครับส่วนที่เหลือคือ equity มันคือ book value นะครับ
อืม
แต่ใน property เนี่ยนะครับเราเห็นหลายตัวนะ ไม่ต้องถึง total asset หรอกเอาแค่ current asset current asset คือสินทรัพย์ที่มันแปลงเป็นเงินสดได้ในหนึ่งงวดบัญชีเนี่ยนะครับเอาแค่ current asset นะแล้วเอาหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ล้างออกไปให้หมด นะครับมันยังเหลือตัวที่เป็นบวกเลยแล้วเชื่อไหมครับบางตัวไอ้ส่วนที่เหลือเป็นบวกเนี่ยใหญ่กว่าขนาด market cap
อ
เป็นหมื่นล้านเลยื
ม
นะครับอย่างเช่นศุภาลัย อย่างเช่น เอ พี พวกนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันยังโชว์ความถูกอยู่นะครับแล้วถ้าหากว่าดูองค์ประกอบตั้งแต่วอลลุ่มที่ผมคิดว่าเยอะขึ้นสามารถที่จะฉีดลงไปกระจายได้วงกว้างมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วด้วยเหตุผลที่บอกเนี่ยนะครับผมว่าตอบคำถามแรกคือว่ากลางเล็กมีโอกาสได้ไหมนะครับผมเชื่อว่าไปได้
อืม
นะครับ